อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สัญลักษณ์ที่แสดงถึงรูปแบบการปกครองของประเทศ ที่ต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้อของบรรพบุรุษและวีรชนของประเทศ อนุสาวรีย์นี้จึงถือเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความสุขในวันสิ้นปี 2544 ก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น
ผมได้รับแจ้งเมื่อ7 นาฬิกาเศษ ว่ามีชายไทย ปีนขึ้นไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย จึงได้รายงานให้ผู้บัญชาทราบ เมื่อไปถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็พบเห็น ชายไทยคนหนึ่งกำลังยืนอยู่บนพานรัฐธรรมนูญ นะฮะโดย เขามีท่อนเหล็กอยู่ในมือ
ชายคนนี้มีอาการคล้ายกับคนที่สติไม่ดี ได้ปีนขึ้นไปบนตัวพานรัฐธรรมนูญ แล้วเอาเหล็กขนาด1 เมตรที่เตรียมมาทุบลงไปบนตัวพาน พร้อมกับตะโกนออกมาไม่สามารถจับใจความได้ สร้างความสงสัยให้กับเจ้าหน้าที่และผู้ที่สัญจรไปมาในบริเวณนั้นเป็นอย่างมาก เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องวางแผนเพื่อจะนำชายคนนี้ลงมาให้เร็วที่สุด
ผมเองก็ได้รู้จักจรวยบริเวณที่ท้องสนามหลวงและก็ริมคลองหลอดนะครับบอกว่าทำไมคุณไม่ใส่รองเท้า บอกว่าตอนเมื่อผมไม่ใส่เกือกมันผิดตรงไหนนะเขาก็พูดอย่างเนี้ยคือลักษณะฟังดูแล้วเขาเป็นคนที่หัวรุนแรงพอสมควร
จากการสอบถามนายสุวิทย์ทำให้ทราบว่าชายคนนี้ชื่อว่านายจรวยจีนเมือง บ้านเดิมเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเขาเป็นคนสติไม่ค่อยดี ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจที่ขึ้นไปเจรจาต้องอาศัยความระมัดระวังเป็นอย่างมาก นายจรวยไม่ยอมรับฟังการเจรจาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจ จึงต้องถอยลงมาวางแผนกันใหม่โดยปล่อยให้นายจรวยคลุ้มคลั่งต่อไป
เขาก็ได้แต่ตะโกนนะฮะตะโกนโวยวาย พูดเรื่องเกี่ยวกับการเมืองพูดไปก็ ใช้เหล็กท่อนเหล็กทุบพานไปบ้าง ทุบตัวรัฐธรรมนูญบ้าง พูดตลอดเวลาฮะที่เขาอยู่บนนั้น
ตำรวจเรียกรถกระเช้ามาที่เกิดเหตุและเมื่อรถกระเช้าจากสถานีดับเพลิงสามเสนมาถึง เจ้าหน้าที่ซึ่งรับหน้าที่ในการเจรจาจึงขึ้นไปเจรจาบนรถกระเช้า พร้อมกับรับข้อเรียกร้องของนายจรวย
พอเรียกร้องเขาจะพูดในเรื่องของด้านการเมืองนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นว่าเขาบอกว่าเนี่ยพานอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับมันเป็นที่เก็บเลือดของบุคคลหลายๆคนซึ่งตายมาแล้วไม่ควรจะมาเก็บไว้ไม่ควรจะวางไว้อนุสาวรีย์อันนี้ไม่ควรจะมีไว้แล้วนะครับควรจะทำลายควรจะทิ้งไปแล้วเพราะว่าการปกครองของเราไม่ได้บรรลุผลเขาก็พูดในทำนองนี้นะครับ
ญาติของนายจรวยเล่าให้ฟังว่า นายจรวยเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องการเมืองการปกครองเป็นอย่างมากเคยเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองเดินขบวนและประท้วงมามาก โดยที่นายจรวยป่วยเป็นโรคประสาทมานานนับ10 ปีแล้วเคยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลประสาทมาหลายแห่งแต่ก็ไม่หาย พอมีอาการทางประสาทขึ้นมาทีไรก็จะมีอารมณ์และพูดแต่เรื่องการเมือง เจ้าหน้าที่ได้นำเบาะลมมากางรอไว้ด้านล่าง เพื่อป้องกันเอาไว้หากนายจรวยเกิดคุ้มคลั่งแล้วกระโดดลงมา แต่พอนายจรวยเห็นเบาะลมเขาก็ไม่พอใจ ทิ้งแผ่นทองเหลืองที่ใช้ทำเป็นตัวพานลงมาใส่เบาะลม
นายจรวยกินเมืองนะครับก็ยังบ้าคลั่งอยู่นะครับไม่สามารถที่จะ บรรเทาหรือทุเลาลงได้ก็ผมก็อาสา บอกเจ้าที่ตำรวจว่าเอานายจรวยกินเมืองเนี่ยผมรู้จักนะครับเนื่องจากว่าเคยมักคุ้นกันมาก่อนนะครับเขาก็เลยอนุญาตให้ผมเข้าไปแก้ไข
เจ้าหน้าที่จัดชุดเจรจาออกเป็น2ชุดแยกกันไปคนละด้านเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของนายจรวย ไม่ให้ทำความเสียหายกับตัวพานมากไปกว่านี้
ในฐานะคนที่รู้จักกันมาก่อนก็พยายามที่จะพูดโดยส่งภาษาสำเนียงทางปากใต้เข้าไปนะครับเสร็จแล้ว ก็บอกรวยต้องการอะไรนะครับให้บอกพี่มาโดยใช้ภาษาปากใต้นะครับบอกมีต้องการอะไรนะบอกให้บอกพี่มานะฮะจะช่วยเหลืออะไรก็บอกมา
เจ้าหน้าที่พยายามเจรจาแต่ดูเหมือนว่านายจรวยจะไม่ยอมรับฟังได้แต่เดินไปมาไม่รับฟังและโต้ตอบอะไรทั้งสิ้น ตำรวจจากหน่วยปราบจลาจลนับ10 นายและหน่วยอรินทราช26ได้เดินทางมาพร้อมกับเชือก ปืนยิงกระสุนยาง พร้อมปืนตะข่ายเตรียมพร้อมในที่เกิดเหตุ หากจะต้องชาร์จ เพื่อจับกุมตัวนายจรวย
พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมตลอดเวลาโดยผมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สลับกันพูดนะครับแล้วบอกว่าเอานี้ผมต้องการโทรโข่งเพื่อจะพูดให้ประชาชนได้รับทราบว่าความต้องการของผมคืออะไรบ้าง แต่แล้วเราก็เอาโทรโข่งให้เขาไปนะครับเขาก็บอกยื่นเงื่อนไขบอกถ้าเอาโทรโข่งไปแล้วพูดแล้วตำรวจต้องลงมานะ บอกโอเคถ้างั้นเขาก็ยอมลง
เจ้าหน้าที่ยอมให้โทรโข่งกับนายจรวย เพื่อให้เขาได้พูดในสิ่งที่ต้องการภายใต้ข้อตกลงที่ว่าเมื่อพูดเสร็จแล้วนายจรวยจะต้องยอมลงมาข้างล่าง เจ้าหน้าที่ปล่อยให้นายจรวยพูด โดยปรบมือให้กำลังใจเป็นระยะระยะ หลังพูดจบเขาก็ยอมลงมาด้านล่างตามที่ได้ตกลงกันเอาไว้ท่ามกลางเสียงปรบมือและความโล่งอกของเจ้าหน้าที่และชาวบ้านที่มุงดูเป็นจำนวนมาก ท่ามกลางความสงสัยของประชาชนว่าแล้วอย่างนี้นายจรวยจะมีความผิดหรือไม่
การกระทำของนายจรวยเนี่ยนะฮะ เขาทำ เป็นความผิดตามกฎหมาย ทำให้เสียหาย ซึ่งทรัพย์ซึ่งมีไว้หรือได้ใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ นะเป็นความผิดตามกฎหมายซึ่งนายจรวยก็ต้องมีความผิดตามกฎหมายเช่นกัน
นายจรวยถูกนำตัวส่งสถาบันนิติจิตเวชในทันที เพื่อพิสูจน์ว่าเขามีอาการทางประสาทจริงหรือไม่
คือต้องใช้คำว่าขณะกระทำผิด ไม่สามารถรับรู้หรือไม่สามารถบังคับตนเองได้เนี่ย ศาลก็จะไม่ลงโทษ แต่ มีอีกวรรคหนึ่งขณะกระทำผิด สามารถรับรู้หรือบังคับตนเองได้เนี่ยศาลสามารถที่จะลงโทษได้ตามกฎหมายเช่นกันครับ
ไม่ว่านายจรวยจะมีอาการทางประสาทจริงหรือไม่ แต่การกระทำของเขาก็ได้ทำให้พานรัฐธรรมนูญได้รับความเสียหายซึ่งทางกรุงเทพมหานครก็ได้สั่งการให้มีการซ่อมแซมให้กลับมาเป็นสัญลักษณ์แห่งประชาธิปไตยเหมือนเดิมแล้ว